มาต่อที่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ กองพลพัฒนาที่ 3 นะคะจัดตะกร้าปันสุขค่ะจากช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะและพบผู้ครอบครัวนะคะที่อยู่อาศัยรวมกันกว่า 20 คนค่ะ พลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผบ.พลพัฒนา 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพร้อมคณะได้เดินทางมอบตะกร้าปันสุขเพื่อช่วยเหลือเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะให้กับนายนิกรสุขใสอายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 18 ค่ะหมู่ที่ 5 ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกหลังมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะคะและอสม.เข้าไปดูแลเนี่ยซึ่งนายนิกรนะคะเป็นผู้ที่มีสภาพความเป็นอยู่ลำบากปลูกเพิงสังกะสีนะคะอาศัยอยู่เพียงลำพังต้องเก็บขยะนะคะไปขายประทังชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ค่ะ
จากนั้นได้ไปมอบตะกร้าปันสุขให้กับผู้ป่วยติดเตียง เนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในจำนวนผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ พบว่ามีครอบครัวหนึ่งค่ะ อาศัยอยู่รวมกันนะคะถึง 20 คนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากเนี่ยก็ไม่มีงานประจำทำหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลาหาอาหารตามสถานที่ต่างๆทุกวัน จะมีเพียงคุณยายนะคะที่ดูแลหลานอยู่ที่บ้านเท่านั้น จึงได้มอบตะกร้าปันสุขที่บรรจุข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ให้จำนวน 2 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับสิ่งของต่างๆนั้นนะคะได้รับการสนับสนุนจากพระครูประหลัดวัชรัตน์นะคะบุตรศรีค่ะเจ้าอาวาสวัดศรีเจริญโพทองค่ะตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและจากคุณพจมานศรีจุรางกูลค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะและผู้ยากไร้ในพื้นที่นะคะบ้านน้ำเย็นและบ้านหนองเสือค่ะตำบลวังทองอำเภอวังทองจำนวน 20 ครอบครัวค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยค่ะ
ค่ะ